เริ่มดูสวยงามแล้วนะครับ ก็หลังจากล้างเครื่องนะครับ ก็ดูสวยงาม เป็นรูปเป็นร่างจักรหน่อยแล้วครับ แต่ตอนมานั้นโอ้โห แทบจะดูไม่ได้เลยครับนี่ ทั้งสองตัวอาการเหมือนกันเลยครับ น่าจะไม่ได้ใช้มาหลายปีเลยครับนี่ ล้างเครื่องเลยนะครับ ล้างก็ต้อง ล้างแช่น้ำเลยนะครับ แช่น้ำลงแฟบลงสบู่เลยนะครับ ลงแฟบลงแฟบ แปรงขัดถูเลยนะครับนี่ ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ต้องทุกซอกทุกมุมนะครับ ใช้แปรงล้วงขัดถูเข้าไปนะครับ บางตัวนี้สนิมเยอะเลยนะครับ ต้องล้างนะครับ ต้องขัด นี่ ก็ดูสวยงามหน่อยนะครับ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ ดูสวยอยู่ แต่ต้องไปตากแดดให้แห้งก่อนนะครับ หลังจากตากแดดแห้งแล้วนะครับ ก็ตากหลายชั่วโมงอยู่นะ ก็มาลงน้ำยากันสนิมนะครับนี่ ลงน้ำยากันสนิมแล้วเดี๋ยวจะลงน้ำมันนะครับ แล้วค่อยมาประกอบซ่อมอีกที ตอนนี้ก็แก้ไขในบางจุดก่อนนะครับ แก้ไขในจุดที่แก้ได้ก่อน ก็ดูสวยอยู่นะครับ คนละคนละเรื่องเลยกับที่มาใหม่ๆนะครับ สุดยอด